เอาละครับตอนนี้ก็เตรียมจะขึ้นยอดเขาช้างเผือกแล้วไม่ต้องถ่ายแล้วเดี๋ยวไปดูภาพกัน เมื่อกี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าตอนเดินมาเนี่ย ด่านแรกที่ พิสูจน์ใจเลยก็คือตอนที่มันปีนขึ้นด้านตรงๆ ตรงนั้นเนี่ยน่ากลัวมาก แต่ว่าพี่เจ้าหน้าที่เขาก็จะช่วยเราดึงขึ้นมานะครับ แล้วก็พอผ่านไปได้สักพักก็จะเป็นสันเขา แต่ว่าสันเขาเนี่ยจะกว้างประมาณสัก ครึ่งเมตรได้นะครึ่งเมตรได้
หมายความว่าอะไร
ครึ่งเมตรได้ เราก็ต้องเดินมาเรื่อยๆ ถ้าเกิดใครที่กลัวความสูงนิดนึงก็ต้องต้มเตี้ยมคานมาสิคานเข่ามา
นั่นแหละ
แล้วก็จะขึ้นขึ้นลงลงอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมีบรรยากาศที่น่ากลัว ข้างทางก็จะแคบหน่อยแต่ว่ามันจะมีหญ้าขึ้นมาบัง มีหญ้าขึ้นมาบังแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือพื้นที่มันแค่ประมาณครึ่งเมตร
ใช่
ไม่เกินนี้แต่หญ้ามันจะขึ้นมา แต่หญ้าก็ดีที่แบบว่าบางทีจังหวะ เดินเนี่ยดึงได้จับไว้ได้
ก็จะรอด
ก็จะรอด แต่ตอนนี้ไม่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวพอเราดูพระอาทิตย์ตกเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้ขากลับสิครับ อยากรู้เป็นยังไงเดี๋ยวต้องลองดูกันต่อไป
โอเค
เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบนยอดกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ยอด
เขาช้างเผือกครับ
เผือก
สุดๆไปเลย
นี่ค่ะ
เมื่อกี้โชว์ป้ายนิดนึงว่าอยู่ที่ไหน
ไงนี่เขาช้างเผือกช้างเผือก
และจะเห็นหน่อย
ไม่เห็น
ส่วนด้านหลังนี่เป็นเขา
ถ่ายมุมล่างยอดธง
ช้างพายน้อยช้างพาย เมื่อกี้พี่เจ้าหน้าที่ก็บอกมา
ช้างพาย
ใช่ครับ
จะไปอีกไหมครับ
จะมาอีกไหมคะ
เดี๋ยวเรา
ไม่มาแล้วครับ แต่สวยครับ ใครไม่มาอยากให้มาครับ จะได้มีความรู้สึกเหมือนผม
ใช่
รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกไงคะรู้สึกไง
เสียว กลัว
ตะคริวขึ้น
ตะคริวขึ้น
ไม่แต่ก็ได้ความรู้สึกดีๆจากผู้ชายชมไทยเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าผู้หญิงขึ้นมาหมดก่อนเลยค่ะ
ผู้ชายตัวรอดแล้ว
ไม่ผู้ชายมาทีหลัง ผู้หญิงมาก่อน
ต้องดูแล
ดูแลอยู่
นี่ผู้นำทางแนะนำด้วยติ๊ก
ดูไอ้ติ๊กหลับแล้ว
หลับแล้วครับเดี๋ยวจะเอาอะไรเขี่ยมันหน่อยครับ
มีคนร้องไห้ด้วยมาแสดงความแสดงตัวเดี๋ยวนี้ใครที่ร้องไห้ตื้นตันจัด
ตันใจเฉยๆฝุ่นมันเข้าตา
แล้วเดี๋ยวเราจะรอเก็บภาพพระอาทิตย์ตกใช่ไหมพี่
ไม่รอ
ไม่รอ กลับเลย
เราคงจะไปเก็บตกตรงแถวๆสันเขา งั้นเพราะเดี๋ยวเรากลัวมืดมองไม่เห็นทาง
ครับ นะก็ใครที่ยังไม่เคยมาก็มาลองดูนะครับ
ใช่จะรู้ว่าความเสียวซ่านเป็นยังไง
ต้องถามพี่นันว่าเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้
เป็นไงครับ
เรารู้สึก
เน่
ตกขอบหรือเปล่า
ก็เดี๋ยว ต้องรอดูขากลับ
จะมาอีกไหมถ้าเกิดผมจัดมาให้ฟรีด้วยอ่ะ
จัดฟรียังมา
มาแต่ไม่ขึ้น
ใช่แล้วถูกต้อง แล้วจะบิ้วคนอื่นขึ้นให้หมด
เฮ้ยเราต้องเข้ากล้อง
เอาใหม่เอาใหม่
มาเร็วเข้ามา
บอมเข้ามาถ่ายกับแม่แล้ว
แล้วก็แบบบิ้วคนอื่นได้ขึ้นก่อนแล้วตัวเองก็ไม่มาเหมือนป่าเดีย
เยี่ยมค่ะเยี่ยมเยี่ยม น้องใหม่น้องใหม่แห่งทริปเดินป่าครั้งแรกเป็นไงบ้าง
สนุกมากเลย เสียวสุด
เข้ากล้องได้นะครับ สมาชิกที่เราร่วมชีวิตชะตากับ เขาช้างเผือก
ครั้งแรกแล้วอีกครั้งต้องคิดยาว
ถ้าใครชวนมาก็คิดดีๆแล้วกัน
อันนี้ไม่ใช่ว่ารักการเที่ยวอย่างเดียวนะต้องโง่ด้วย
มีเงินอย่างเดียวมาเที่ยวไม่ได้ ต้องโง่ด้วย
นี่เนี่ยหน้าฝนเนี่ย ว่ามันน่าจะเราทุลักทุเลกว่านี้นะ
มันน่าจะเสียวมันลื่น
ลื่นนี่ขนาดไม่หน้าฝนยังแบบลื่น
ป่าเดียไปไหนแล้วเนี่ยป่าเดีย
ไม่มาไม่มาบิ้วให้มาแล้วบอกให้ใส่รองเท้าแตะมา
พรุ่งนี้เช้าเราจะมาเก็บพระอาทิตย์ขึ้น
สงสัยนี่ว่าพี่เดียเนี่ยที่บอกว่ามา3 ครั้งเนี่ยแกขึ้นมาบนนี้หรือเปล่า
ไม่น่าแล้ว
ผมขึ้นไม่เคยหลดอยู่งั้นเลย
คิดถูก
อันนั้นอ่ะไอ้อันที่ต้องปีนอ่ะป่าเดีย
ใช่ป่ะเดียใส่เท้าแตะใช่ไหม
เราออกมา3 โมง 3:30นี่จะ5 โมงแล้ว
ปลาลงเดี๋ยวพระอาทิตย์ตก
ลงมา
เฮ้ยให้กูพัก
ประธาน
ดีขึ้น
ไม่ดี
ดีขึ้น
ท่านประธานตะคริวขึ้นแล้วแอบไปนั่งอยู่นานเหมือนกันนะ
ไม่ปื๊ดมันขึ้นท้องไง ครับถึงขาลงครับจุดตรงนี้เรียกสันคมมีดนะครับจุดที่เสียวที่สุดนะครับในการขึ้นไปที่ยอดเขาช้างเผือกนะครับ ก็เดี๋ยวดูแล้วกันครับว่าผมจะลงยังไงนะครับเขาให้พลิกตัวนะครับ
ขายาวจะได้เปรียบนะครับอย่างนี้
อยู่แทบกินครับ เดี๋ยวรอรับไอ้นั่นอีก โอเคครับผ่านพ้นครับ คุ้มค่ากับการที่เดินขึ้นมาจริงครับสวยงามมากครับข้างบน
เสียวได้ด้วย
เสียวด้วยฮะได้เสียว ก็ <laughs> เมื่อกี้ขาขึ้นร้องไห้ไปแล้ว เดี๋ยวดูขาลงครับ ลงได้อยู่แล้วค่อยๆค่อยๆหย่อนตูดลงมา อยากให้กล้องซูมดูสองข้างนิดนึง <laughs> มันเสียวแค่ไหน <laughs> ทำไมถึงเสียว
อยู่ด้านซ้ายนะครับมองลงไปเนี่ย
โอ้โห
เดินลงไปยังไม่2 วันยังไม่ถึงเลยครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ
ยังครับ เฮ้ย อย่าหลับตาที่
หลับตาลงเลยครับ ขึ้นเหมือนลงครับ คล่อง ขึ้นบ่อยก็คล่องครับ
เป็นไงดูง่ายไหมครับ ค่อยๆกระดิ่งลงมาที่ อันนี้ไว้นี่ จริงๆลงได้ นะมั่นใจ ยิ้มด้วย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวผ่านตรงนี้ตรงนู้นลงเองได้
เหยียบนี้เหยียบนี้ อุ้ย มือดังกรึบเลย
แกอยู่นั่นแหละรับ
ได้ได้ อ่ะตรงนี้ลงได้นะพี่หันหลังนะเดี๋ยวเอากระเป๋าส่งให้พี่ก่อนไหม
ครับ
อย่าเวลาเดินไปอย่าถีบกระเป๋าผมหล่นนะ
ค่อยๆนั่งครับขวาก่อนตรงนี้ก่อนนะ ขวาก่อน
เนี่ย เกาะ
เท้าขวาลงมาครับ ใช่ เกาะตรงนั้น
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวผมจะ
ค่อยๆข้างซ้ายมีที่เหยียบ เอาซ้ายลงมาอีก เอาซ้ายมาอีกขั้นหนึ่งโอเค
แล้วก็
เกาะให้แน่นครับปล่อยขวา
เกาะให้แน่นแล้วปล่อยขวา
ปล่อยขวายาวลงมาเลยครับ
อย่ามองอย่ามอง
ปล่อยขวายาวลงมา
เดี๋ยวพี่ก็จับขาให้ โอเค
ครับโอเคพี่
ปล่อยซ้ายปล่อยซ้าย
แน่นครับแล้วปล่อยซ้ายลงมายาวเลยครับ
ปล่อย ยาวเลย
ระวังหน้ากระแทกระวังหน้ากระแทก
นี่แหละครับปล่อยลงมาหน่อยเดียวเองพี่หน่อยเดียวเอง
เฟ่จับอีกมือนึง พี่จับหลังเขาเลย
พี่เกาะ
เกาะนี้ไว้ ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วพี่ถึงแล้วพี่
ถึงแล้วถึงแล้วครับลง
โอเคครับ
ได้ ระวังหน้ากระแทกหินระวังหน้ากระแทก
โอเค
โอเคนะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
จับหินดีๆจับหินดีๆหาอย่าจับอย่างนั้นอย่าจับอย่างนั้นหาก้อนที่มันริมๆแข็งๆ
โอเค
สุดยอดครับ สุดตาย
พี่นานเดี๋ยวเตะกระเป๋าผมหล่นนะหล่นแล้วมันไปไกลนะ ยกมือไหว้แล้วก็ข้ามไปเลยพี่ นี่ครับ เขาใส่เสื้อเลยนะ
อ๋ออายเขา
อากาศโยธิน ห้องเอากระเป๋าส่งมา